สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่าน ติดตามรับฟังรายการเสียงจากสื่ออาสาอปมชคุยข่าวดำเนินรายการโดยอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน เครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานี มีข้อมูลข่าวสารฝากข่าวประชาสัมพันธ์ฟังเพลงตามคำขอ 073 460 070
สวัสดีครับพบกับรายการเสียงจากสื่ออาสาอปปชคุยข่าวนะครับ ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 10:10 น.ถึง 11 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ครับดำเนินรายการโดยอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรืออปมชซึ่งวันนี้มีผมธีรวัฒน์ซึ่งเน่งครับ
ครับสวัสดีครับผมสุชาติและพิทักษ์สันติครับ
สวัสดีค่ะทยาหนักทองค่ะ
ในช่วงของวันที่1มกราก็ถือว่าเป็นวันหยุดประ
เป็นวันหยุด
มันหยุด
จำปี
ราชการ
วันปีใหม่ขึ้นปีใหม่
แล้ววันนั้นเป็น ใช่แล้ววันนั้นเป็นวันออกหวยด้วยออกลอตเตอรี่ด้วยก็ทางกองสลากก็เลยขอเลื่อนวันจากที่วันที่1มาออกในวันที่
ครับ
30 ธันวาก็เลยกลายเป็นว่า
30 ธันวา
มีโอกาสได้ลุ้นถึง 3ครั้งเลยทีเดียวในเดือนห่น้านี้
3 ครั้ง ใช
มันเป็นอย่างนี้ทุกปีครับท่านผู้ฟังครับบางคนบอกว่าอุ๊ยนี่โอ้ต่อไปในอนาคตลอตเตอรี่จะออก3งวดต่อเดือน
ค่ะ
โอกาสมาแล้ว
ไม่ใช่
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 ไม่ใช่ออกแค่เดือนธันวาเดือนเดียว
ค่ะ
ครับ
เดือนอื่นก็เราก็1กับ
ยังคง
ครับ
16โอ้ไหนหลายคนบอกว่ามันก็มีใต้ดงใต้ดินอีกของต่างประเทศนู่นนี่โอ้เยอะแยะหลากหลายนะครับแต่ว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดี
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับขอคือทำมาหากินดีกว่าเนาะ
ครับ
ทางรายการก็
ทำมาหากินสุจริตนะคะ
ใช่ทางรายการก็อยากให้เราทำมาหากินกันอย่างสุจริตดีกว่าอ๋อพี่สัมพันธ์บอกผมไม่ซื้อ
อืม
อย่ายอด พี่สัมพันธ์แกบอกแกไม่ซื้อผมขายอย่างเดียว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวหัวหน้าต้องลุกขึ้นยืนมาคุย
ไม่ใช่ หัวหน้าเมื่อกี้ขออนุญาตประท้วงเราเหมือนเราเปิดประชุมสภาเลยไหมเนี่ยนะครับเดี๋ยว รายการต่อไปนะครับพบกับรายการสายสัมพันธ์ฮัจญ์
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งก็หลายๆท่านก็บอกว่าเป็นรายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการไปประกอบพิธีฮัจญ์
ครับ ครับ
ไปการไปอุมเราะห์ว่าการปฏิบัติตนปฏิบัติอย่างไร
ค่ะ
ครับ
เพื่อเราจะได้รับในสิ่งดีๆกลับเข้ามาได้ริสกีตรงนั้นกลับคืนมากับชีวิตของเรา
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเตรียมรับฟังรายการช่วง 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกากันต่อนะครับเอาละครับมาถึงช่วงท้ายของรายการในวันนี้แล้วล่ะครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณผอ.
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของ
ครับ
นิพัฒน์เพชรละมุนค่ะผอ.
เราใครบ้างเอ่ย ครับ
สวทปัตตานีค่ะ
ขอบคุณหัวหน้าวิชิตเพชรยอดครับประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานีและก็เครือข่ายข่าวประชาสัมพันธ์ทุกๆท่านครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแบมิดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ยังไงก็วันนี้เรา3คนลากันไปก่อนนะครับครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ